ล่าสุดค่ะทาง Paradise Vintage underscore Tokyo นะคะเขาได้มีการอัปเดตรูปภาพน้องลิซ่านะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจำได้ไหมที่ว่านำคลิปมาหวีดกันที่น้องลิซ่ามีการเดินเข้าช็อปอะไรสักอย่างนั่นเองนะที่มีการมองไปเมาส์ไปแล้วก็ถือแก้วดูดน้ำไปนะกับพี่อลิสพี่แนนนิดนั่นเองเพื่อนๆก็คือนี่แหละค่ะที่น้องลิซ่าไปคือเขาบอกว่ามันเป็นร้านขายเสื้อผ้าวินเทจสำหรับที่น้องลิซ่าอยู่โตเกียวญี่ปุ่นนะล่าสุดเขามาลงรูปภาพน้องลิซ่านะคะพร้อมกับข้างๆก็จะเป็นกระเป๋า แอล วี นะน้องเชอรี่แล้วก็มีการเขียนข้อความยินดีต้อนรับอย่างอบอุ่นแท็กน้องลิซ่ายินดีต้อนรับสู่ร้านของเราขอบคุณที่สละเวลามาเยี่ยมชมนะคะมันมีความหมายกับเรามากเราหวังว่าจะได้ต้อนรับคุณอีกซึ่งพี่ๆที่อยู่ร้านนะคะคือต้อนรับน้องลิซ่าอบอุ่นมากๆเมื่อวานที่ตามคลิปเลยนะคือแทบจะมาอยู่รอต้อนรับน้องลิซ่ากันแทบทุกคนนะคะตอนที่ยืนอยู่ที่ด้านหน้าร้านน่ารักมากมายก็เป็นย่านฮาราจูกุนะคะก็ใส่ฮู้ดเท่ๆนะเดินกับพี่แนนนิสนั่นเองเนาะตอนแรกหลายคนบอกนี่น้องแชงหรือเปล่านะคะใดๆคือพี่แนนนิสเองค่ะซึ่งเขาบอกว่า Paradise Vintage ที่โตเกียวเนาะเป็นร้านขายเสื้อผ้าวินเทจที่ชิบูย่าญี่ปุ่นนะคะอัปเดตรูปภาพน้องลิซ่ามาช้อปปิ้งที่ร้านยังชอบแนววินเทจอยู่สินะคะเต้าลิสไม่ค่อยได้เห็นใส่เท่าไรเรียกได้ว่าไปช้อปปิ้งนะคะตามประสาตัวแม่นักช็อปและก็แนววินเทจเหมือนเดิมนะคะที่น้องลิซ่าชอบมาตลอดค่ะซึ่งน้องลิซ่ามารอบนี้นะคะมาที่ Paradise Vintage โตเกียวคือน้องลิซ่าใส่ Nike X Chuck Moose นะคะไปช้อปปิ้งด้วยค่ะเร็วๆนี้นะน่าจะ coming soon ค่ะสำหรับ Chuck Moose ของเราซึ่งล่าสุดเนี่ยทาง ไอ จี ของทางร้านนะคะได้มีการมาอัปเดตเลยน่ารักมากต่อมาค่ะยังมีรูปภาพเปิดเผยออกมานะคะจะเป็นรูปภาพน้องลิซ่ากับลูกพี่ลูกน้องของน้องลิซ่าตอนที่ปารีสนะคะคอนเสิร์ตปารีสนั่นเองค่ะมีโมเมนต์น้องลิซ่าถ่ายภาพกับหลานตัวน้อยของเต้าลิสแล้วก็ข้างซ้ายน่าจะเป็นแฟนของคุณญาติของน้องลิซ่านั่นเองนะคะซึ่งก็คือพี่แน็กนั่นเองนะคะพี่แน็ก Money สอนเป็นญาติเต้าลิสนั่นเองแล้วก็มีน่าจะเป็นหลานแหละค่ะที่น้องลิซ่าถ่ายภาพด้วยเนาะกับพี่แน็กนะคะลูกของคุณแน็กแล้วก็สามีซ้ายสุดนะจ๊ะคอนเสิร์ตที่ปารีสน้องเพราะว่าน้องลิซ่านะคะใส่ชุดท้ายคอนเสิร์ตนั่นเองค่ะน่ารักมากแล้วก็หลานตัวน้อยนะคะที่น้องลิซ่าเคยบอกว่าอยากจะเรียนภาษาฝรั่งเศสเพราะว่าหลานตัวน้อยคนนี้เลยหนุ่มฝรั่งเศสนอกจากนี้ยังมีรูปภาพที่น้องเชงนะคะถ่ายกับคุณแน็กด้วยน่ารักมากมายแล้วประเด็นคือน้องเชงของเรานะแม่แม่แฟนคลับเขาก็เมาว่าที่จริงอ่ะน้องเชงอยู่กับน้องลิซ่าแทบจะทุกเวลาเลยนะคะที่น้องลิซ่ามีการถ่ายภาพใช่ไหมเออน่ารักตัวติดกันฝุดๆไปหรอแต่ว่าได้เห็นถ่ายภาพกับญาติน้องลิซ่าพี่แน็กนี่ก็แค่น้องเชงนะคะโอ้โหแล้วก็ล่าสุดนะคะเกี่ยวกับโพสต์ของทททค่ะทุกคนสวยมากโพสต์ที่สองนะคะทททเปิดเผยออกมาแล้วค่ะก็คือเป็นรูปภาพน้องลิซ่านะกับทะเลบัวแดงจังหวัดอุดรธานีค่ะทุกคนข้อสวยแอร์ชอบมากหลายคนที่ชื่นชมคนที่ทำโปสเตอร์นะคะน้องลิซ่าของเราอ่ะสวยอยู่แล้วแต่ว่าหมายถึงว่าคนที่ทำภาพเนี้ยโคตรดีเลยอ่ะแล้วก็อย่างไรก็ฝาก With Amazing Thailand ของน้องลิซ่าด้วยนะคะโพสต์ที่สองเปิดเผยออกมาแล้วค่ะโอ้ my god นี่แค่เดือนมกราคมนะแม่ก่อนหน้านี้ Golden Globe แล้วก็ blah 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 ถ่ายหนังโน่นนี่นั่นนะคะวันนี้ก็เห็นว่าจะมีการ collab กับแบรนด์คิดใช่ไหม โอ้โห และ Amazing Thailand ก็เริ่มเปิดเผยออกมาเรื่อยๆนะคะทุกคน มันจะปังไปมะ งานน้องลิซ่าโดยรวมมากเลยนะคะ แล้วก็น้องลิซ่าใส่ชุดที่บอกว่าโอเคถ่ายภาพให้กับพี่เอมิลี่ใช่ไหมคือชุดนั้นนะคะที่เราได้เห็นด้านหลังและเพื่อนๆดูเครื่องประดับของน้องลิซ่าสิเพื่อลิซ่าคนเดียวแน่นอนเลยใช่ไหมคะดี้อยากได้เครื่องประดับสร้อยข้อมือดอกไม้กับแหวนดอกรักเหมือนน้องลิซ่ามากๆเลยเพื่อนๆมีความไทยแท้ร้อยเปอร์นะเอ็ดว่าน้องลิซ่าก็คือโอเค รักเมืองไทยเลยค่ะอยากโปรโมทไทยเดนทิสเต้ก็ยังเป็นแบรนด์ไทยเนี่ยเนาะแต่เพื่อนๆคิดออกมะคือทางทททนะคะขออนุญาตเมาส์มอยเนาะอันนี้มีการคิดเล่นๆนะว่าพาค่าตัวน้องลิซ่าจะขนาดไหนว่าเดนทิสเต้มีข่าวลือว่าสองร้อยห้าสิบล้านใช่ไหมมีการทุ่มงบประมาณประมาณสี่ร้อยล้านนะคะคือในข่าวนี่นะก็คือสี่ร้อยล้านเป็นการทุ่มงบการตลาดนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าสองร้อยห้าสิบล้านตามข่าวลือมันไม่เกินจริงเลยนะหรืออาจจะมากกว่านั้นก็เป็นได้ค่ะแล้วก็ยิ่งทททเนี่ยหลังจากที่มีการประกาศว่ามีการดันน้องลิซ่ามาเพื่อผลักดันการท่องเที่ยวใช่ไหมคะคือเขาอ่ะก็มีการคาดการคาดหวังผลักคนเข้ามาเที่ยวเมืองไทยนะคะดึงดูดนักท่องเที่ยวเขาคาดการเอาไว้ก็คืออ่ะเขาบอกว่าแคมเปญที่ทำร่วมกันครั้งนี้กับน้องลิซ่าเนี่ยจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวเพิ่มได้ไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ ล้านคนสร้างรายได้ สองจุดห้า ถึง ห้าแสนล้านบาทจึงคาดว่าทั้งปีหกเก้านะคะตลอดทั้งปีจะสามารถสร้างรายได้มากกว่าปีหกสองซึ่งเป็นปีที่ทำรายได้ท่องเที่ยวได้ดีที่สุดอยู่ที่ประมาณสามล้านล้านบาทนะเพื่อนๆนี่คือเป็นตัวเลขที่เขาแบบว่ามีการคาดการณ์กันเลยนะว่าโอเคนักท่องเที่ยวจะเข้ามาประมาณนี้โอ้ my god อีฉันนี่ขนลุกค่าตัวแทนน้องลิซ่าเลยนั่นแหละแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะคะน้องลิซ่าก็คืออยากโปรโมทไทยนั่นแหละเพราะว่าน้องลิซ่าทำมาตลอดปรากฏการณ์ผลงานน้องลิซ่าจากอดีตนะถึงปัจจุบันและลิซ่าสู่ rockstar คือไปเที่ยว location ต่างๆโน่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ไม่รวมแค่ที่น้องลิซ่าโปรโมทให้ฟรีๆที่ผ่านมาแล้วเนาะแม่ๆก็คือกินอะไรโน่นนี่นั่นก็เป็นไวรัลนะคะน้องลิซ่าไม่ได้ตังค์สักบาทนะคะบอกเลยไก่ทอดหาดยงหาดใหญ่นะเออดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าได้ฟังข่าวว่าโอเคทททมีการดึงน้องลิซ่ามาปรากฏการณ์เนี่ยลิซ่าเอฟเฟกครั้งใหม่ในต้นปีหกเก้าก็เริ่มเลยนะคะจะสิ้นสุดกันยายนนะเพื่อนๆสัญญาของน้องลิซ่านะที่มีต่อทททเขาจะต่อหรือไม่ต้องรออัปเดตแต่ว่าเขาจะสิ้นสุดกันยายนพอได้ฟังว่าเขาดึงน้องลิซ่ามาอย่างเป็นกิจจลักษณะแอดเนี่ยชื่นใจมากเลยนะคะก็คือคิดในใจแบบเมื่อไรเขาจะจ้างน้องลิซ่าแบบเป็นกิจจลักษณะวะอะไรแบบนี้เพราะว่าอยากให้ลูกสาวแบบว่าเป็น ambassador นะคะแล้วก็ต้องมีค่าจ้างปะอันนี้ส่วนตัวแอดคิดนะคะและแล้วก็สู่วันนี้นะคะที่เขาเนี่ยดึงน้องลิซ่ามาเป็นกิจจลักษณะก็ชื่นใจมากๆตอนได้ฟังคือเป็นข่าวดีมากๆแล้วก็ยิ่งได้เห็นตัวเลขที่เขามีการคาดการณ์ว่าถ้าเอาน้องลิซ่ามาทำแคมเปญเนี่ยมันจะเท่าไรดึงนักท่องเที่ยวเท่าไรสามล้านล้านบาทนะแม่ค่าตัวลิซ่าต้องเท่าไรกันคะเนี่ยแล้วก็รอบนี้นะคะเป็นชิ้นงานระดับโลกใช่ไหมโปรโมททั่วโลกโปรโมทระดับโลกนะคะโปสเตอร์มันก็สวยมากไม่ทำให้ผิดหวังเลยแต่ มันก็มีงานบางงานนะเพื่อนๆที่เป็นโปสเตอร์ระดับโลกเหมือนกัน แต่ว่างานกากมาก อันนี้ก็ห่วงอยู่แต่ว่าพอได้เห็นโปสเตอร์ก็โอเคมากๆเลยนะ ไม่ห่วงเลยคือสวย แล้วก็ดึงดูดภาพเดียวก็แบบตู้มน้องลิซ่าสวยอยู่แล้วนะคะ ได้โปสเตอร์สวยๆมันก็ยิ่งส่งเสริมกันใช่ไหมแล้วก็ยิ่งมีการคาดการณ์มูลค่าที่น้องลิซ่าจะทำให้ไทย โอ้ยฉันไม่อยากคิดค่าตัวเลยเนาะมันจะปังมากเกินไปไหมคะคุณนาพูดไปนี่น้ำตาจีไหลมันเป็นความภาคภูมิใจนั่นเองนะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะเออเมาส์มอยหอยสังค่ะโพสแรกก็ว่าสวยมากๆแล้ว พอได้เห็นโพสสองคือเฮ้ยมันน่าสะสมมากเลยอ่ะโปสเตอร์นะคะ สามารถนำเสนอโปสเตอร์งาน Amazing Thailand ของน้องลิซ่าไปได้เรื่อยๆเลยเนาะโพสหนึ่งมาได้จ้าโพสสองมาได้จ้าเพราะว่ามันสวยมากควรค่าแก่การหวีดค่ะทุกคนอย่างไรก็มาหวีด Amazing Thailand กันเยอะๆนะคะ ให้สมกับความปังความดังและลิซ่าค่ะ Brand Ambassador Thailand แล้วก็จะได้เจอคาดว่านะน่าจะได้เจอน้องลิซ่าเลยค่ะ ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด เปิดตัวชิ้นงานภาพยนตร์ตัวใหม่นั่นเองนะคะ รอติดตามกันได้เลย ซึ่งคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้